สภาพประตูเขาเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือขนแมว นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไขประตูเข้าไป อื้อหือ อื้อหือเหม็นมาก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ